สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่านสำหรับข่าวคราวฟุตบอลในวันนี้จะพาไปชมฟุตบอล U17 ทีมชาติไทยที่ไปเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น กับเกมอุ่นเครื่องล่าสุดที่โอซาก้าซึ่งทีมชาติไทย U17 ครับต้องพบกับทีมมัธยมปลายจากญี่ปุ่นโรงเรียนโคโคคุซึ่งก็มีดีกรีเป็นถึงแชมป์มัธยมปลายโอซาก้า3สมัยซ้อนนะครับเริ่มเกมมาประมาณ13นาทีญี่ปุ่นได้เตะมุมเปิดเข้ามาแล้วก็ผู้รักษาประตูไทยชกบอลออกไปได้บอลนั้นไปเข้าทางญี่ปุ่นแล้วก็บรรจงเปิดชิปโด่งเข้ามาญี่ปุ่นกระโดดเทคตัวมงเข้าไปครับลูกนี้มงเล่นทางไปที่เสาแรกประมาณ14นาทีครับเป็นทางด้านยาสึดะกระโดดมงเล่นทางเข้าไปโรงเรียนมัธยมจากญี่ปุ่นออกนำไทยไปก่อนครับแล้วจังหวะนี้ไทยพาบอลไปในกรอบเขตโทษส่งบอลเข้ามาตรงกลางเล่นชิงกันหน้าประตูแล้วก็บอลมาที่พงศกรยิงด้วยเท้าขวาเข้าไปครับไทยตีเสมอมาเป็น1-1ครับในนาทีที่35และจังหวะต่อมาไทยทำเกมเข้ามาในกรอบเขตโทษ บอลมาที่ธนดลแล้วก็หาจังหวะหาช่องยิงทะลุกองหลังเข้าไปครับลูกนี้กองหลังพยายามวิ่งเข้ามาบีบปิดพื้นที่แต่ว่าธนดลก็ยิงเข้าไปได้ครับไทยแซงญี่ปุ่นขึ้นมาเป็น2-1ในนาทีที่55จังหวะนี้ไทยเปิดบอลยาวทะลุช่องตัดกองหลังขึ้นมาทางด้านชโนไทยวิ่งกระชากลากเลื้อยเข้าไปครับเลี้ยงเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ล็อกหลบหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงนี่ครับล็อกหลบกองหลังหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงแล้วไปติดกองหลังแล้วก็ยิงซ้ำเข้าไปอีกดอกหนึ่งครับลูกนี้เป็นประตูเป็นทางด้านชโนไทยคงเหม็งยิงเข้าไป3-1นาทีที่74จบเกมเป็นว่าทีมชาติไทยชุด U17 สามารถเอาชนะทีมญี่ปุ่นโรงเรียนมัธยมโคโคคุไปได้3-1ถึงถิ่นครับนี่ก็เป็นการเตรียมความพร้อมของ U17 ครับเพื่อเตรียมชิงแชมป์เอเชียในเดือนมิถุนายนนี้ครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีทีเดียวครับกลับมาที่ผลฟุตบอลอาเซียนครับฟุตบอลซีเกมทัพชบาแก้วทีมชาติไทยนั้นเอาชนะเจ้าภาพกัมพูชาไปได้3-0ครับรูปเกมนั้นก็เหนือกว่าอย่างชัดเจนครับซึ่งทั้ง2ทีมก็มีการโรเตชันนักเตะก็ได้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศทั้ง2ทีมนั่นแหละครับส่วนผลคู่อื่นครับฟุตบอลหญิงทีมชาติเวียดนามพ่ายให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์ไป1-2ฟุตบอลหญิงเมียนมาถล่มมาเลเซียไป5-1ซึ่งตรงนี้ตารางคะแนนกลุ่ม A เวียดนามอันดับ 1 เมียนมาอันดับ 2 กลุ่ม B ไทยอันดับ 1 กัมพูชาอันดับ 2 ในรอบรองชนะเลิศรอบ 4 ทีมสุดท้ายก็จะมีดังนี้ครับเวียดนามจะต้องไปเจอกับกัมพูชาส่วนไทยจะต้องไปเจอกับเมียนมามาต่อกันที่ฟุตบอลชายชุดซีเกมครับทีมชาติไทยนั้นนัดต่อไปจะต้องพบเจอกับทีมชาติเวียดนามเป็นการแข่งเพื่อชิงอันดับ 1 ครับซึ่งทั้งสองทีมนั้นเข้ารอบอย่างแน่นอนแล้วโจนาธานเข็มดีปราการหลังทีมชาติไทยก็ได้กล่าวว่าทั้งสองทีมเข้ารอบรองแล้วแต่ก็ยังสำคัญเพราะว่าต้องการชนะทุกเกมแล้วก็สร้างความมั่นใจด้วยการเอาชนะเวียดนามให้ได้ ซึ่งไทยกับเวียดนามนี้ก็จะเจอกันในวันที่ 11 นะครับ เป็นวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มตรง ทางช่อง MCOT หมายเลข 30 ฟรีทีวีถ่ายทอดกันให้ได้ชมครับ มาดูอัปเดตเหรียญทองซีเกมกันหน่อยครับ เมื่อวันที่ 8 นั้นเป็นทางประเทศกัมพูชานำเป็นอันดับ 1 ด้วย 37 เหรียญทอง แล้วหลังจากนั้นถัดไปอีก 1 วันครับ ประเทศไทยก็ขึ้นนำเป็นอันดับ 1 ครับ ในเหรียญทองซีเกม 40 เหรียญทอง ทางกัมพูชาก็ตกไปอยู่อันดับ 3 ครับ แต่ทีมบาสเกตบอลกัมพูชานั้นก็สามารถเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ครับ ดูนักกีฬาของกัมพูชาสิครับ หน้าตากัมพูชากัมพูชาก็ได้เฉือนเอาชนะไทยไป 5 แต้มครับ แต่จากตรงนี้แฟนกีฬาชาวกัมพูชาก็ได้มาโต้แย้งครับ นี่ลองดูของไทยซะก่อน ไทยก็ใช่ว่าจะหน้าตาไทยไทยนะเนี่ย ไทยก็ไม่ยอมสิครับ งัดหลักฐานมาให้ดูเลย นี่พวกเขาเป็นลูกครึ่งเว้ย ไม่ได้โอนสัญชาติแต่อย่างใดนะเว้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอเป็นสีสันครับ แซวกันเล็กๆ น้อยๆนะครับ อย่าซีเรียสครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ